ประยุทธ์แต่งตั้งดิสทัต โหตระกิตย์นั่งที่ปรึกษานายก วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแต่งตั้งนายดิสทัต โหตระกิตย์เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีค่ะ ตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งแต่งตั้งนายดิสทัต โหตระกิตย์ให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง ตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปนั้น แต่เนื่องจากนายดิสทัต โหตระกิตย์ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉะนั้นเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินและการขับเคลื่อนงานของรัฐบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งหนึ่ง วรรค หก แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายกรัฐมนตรีจึงแต่งตั้งนายดิสทัต โหตระกิตย์เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเพื่อทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและพิจารณาเสนอความเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆ ตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะ